แม้จะมีข่าวออกมาเสมอถึงเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงจากแก๊งอาชญากรเหล่านี้แต่ก็ยังมีคนจากหลากหลายเชื้อชาติรวมถึงคนไทยที่เต็มใจไปเป็นส่วนหนึ่งในอุตสาหกรรมบาปเพียงเพราะได้เงินดีแต่บางรายก็ถูกล่อลวงไปและใช้กำลังบังคับให้ร่วมขบวนการจนต้องหาทางหนีตายกลับมา
ไปตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงครับพี่
พอดีผมไปเจอเพจหางานโคราชนะครับ ผมก็สมัครเป็นพนักงานขับรถไปครับ เขาก็จะมี ออกค่ารถให้ออกค่าข้าวให้ครับเพื่อเดินทางไปที่อารัญตอนนั้นผมเริ่มเอะใจแล้ว
ตรงนั้นที่ข้ามมีแนวลวดหนามไหมครับพี่
ยังไม่มี
ยังไม่มีก็คือเป็นคลองเลยข้ามคลองง่ายๆเลยถูกไหมครับพี่
ใช่ครับกระโดดไปก็หลุดเลยครับ
รู้ตัวว่าเนี่ยเราตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้แล้วเขาบังคับให้พี่ทำอะไรบ้าง
บังคับให้ไป สแกน ที่สแกนหน้าบัญชีครับ
ก็คือไปเปิดบัญชีม้า
ใช่ครับพอถึงสแกนหน้าเสร็จมันก็ส่งเราไปทำงานเป็นแอดมินเพจก็หลอกคนไทยต่อครับตรงนั้นมันทำให้เห็นทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างหมายความว่ายังไงครับพี่
ช็อตคน ไทยเราเอ่ยแล้วก็ตีคนไทยเราเอ่ยเคี่ยนเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูไปเลยครับช็อตคนทีนี่ช็อตเหมือนช็อตปลาช็อตแงกแงกเลยไปเลยอย่างนั้นครับ
โอ้โห
ก็ถูกล่อลวงไปและใช้กำลังบังคับให้ร่วมขบวนการจนต้องหาทางหนีตายกลับมา
ไปตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงครับพี่?